สวัสดีครับ ผมอดีตทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับ กองกำลังทหารพรานกองทัพบกค่ายปักธงชัย ก็ผมได้ยินคลิปคลิปหนึ่งอยู่ใน TikTok TikTok นะครับก็ ก็คงจะเป็นทหาร พรานจากชายแดนภาคใต้เรานี่แหละครับ เขาบ่น เพื่อพร่ำรำพันบางสิ่งบางอย่างซึ่งก็เป็นเรื่องที่จริงที่เขาพูดมาก็น่าเห็นใจ เขาบอกว่าทหารพรานเนี่ยนะ พวกเป็นพวกเจ้าชู้หรือเปล่าเป็นพวกที่เจ้าชู้หรือเปล่าเขาประมาณนี้นะครับเขาว่างั้นนะ ที่จริงทหารพรานเนี่ยนะครับในในในมุมมุมมองผมเองนะนะเป็นมุมมองผมเองเลยมุมมองส่วนตัวผมอะผมว่า ทหารพรานเป็นเป็นเป็นหน่วยงานที่น่าสงสารมากที่สุดนะครับน่าสงสารมากกว่าหน่วยทหารทุกหน่วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือแม้กระทั่งตำรวจนะครับ ทหารพรานเนี่ย ปกติ เอ่อเขาจะมีลูกเมียหลวงสมมตินะฮะสมมติเฉยๆลูกเมียหลวงลูกเมียน้อยนะครับแต่ทหารพรานนี่เป็นลูกชู้เข้าใจไหมครับเป็นลูกชู้ไม่ใช่ลูกเมียเมียหลวงก็ไม่ใช่ลูกเมียน้อยก็ไม่ใช่แต่เป็นลูกชู้ แต่ทุกวันนี้ ผ่านมาหลายสามสิบกว่าปีสี่สิบปีแล้วทหารพรานทุกวันนี้ก็เริ่มเป็นลูกเมียน้อยแล้วแต่ก่อนเป็นลูกชู้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นลูกเมียน้อยแล้วครับ ทหารพรานเป็นเป็นทหารที่น่าน่าเห็นใจน่าสงสารมากที่สุดนะครับ เพราะบุคคลเหล่านี้เขาเป็นบุคคลที่เสียสละ เป็นบุคคลที่เสียสละนะครับ ผมหมายถึงว่าทหารพรานรวมทั้งประเทศนะครับไม่ใช่ว่าทหารพรานค่ายปักธงชัยอย่างเดียวนะครับ หมายถึงทหารพรานกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามกองทัพภาคที่สี่รวมถึงทหารพรานนาวิกโยธินของของไทยเรานะครับ รวมถึงค่ายปักด้วยเป็นเป็นทหารที่น่าสงสารน่าเห็นใจ ไอ้คนเหล่านี้เขาไม่ได้เจ้าชู้หรอกครับ นะเขาไม่ได้เจ้าชู้หรอกเพราะว่าคนเหล่านี้เขาจะ ออกปฏิบัติ ภารกิจ ตามที่เขาผู้บังคับบัญชาสั่งการมาไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้แบบ ภาคตะวันออกภาคตะวันตก หรือแม้แต่ เข้าล้ำล้ำเข้าไปดินแดนของเพื่อนบ้านกับทหารพรานเหล่านี้ก็จะเสียสละซึ่งความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ บางทีออกออกชายแดนเนี่ยอย่างพวกผมเนี่ยเอาคุยง่ายอย่างเอาสมมติค่ายปักก่อนนะครับ ค่ายปักเนี่ยครับ อย่างผมไปอยู่ตาพระยาแปดเดือนเนี่ยลูกผม เมียผมตั้งท้อง ตั้งท้องอ่อนๆเนี่ยฮะ ผมกลับไปปุ๊บ ปรากฏว่าลูกนี่นอนเขาเรียกว่านอนอยู่ในกระด้งนะครับนอนอยู่ในกระด้งร้องแวะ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 อยู่ครับคิดดูดิผมไปอ่ะครับ น่าเห็นใจไหมครับทั้งที่เมียตั้งท้องอ่อนๆไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียเลยพูดง่ายๆงั้นนะ แล้วคนเฉพาะตัวผมเองนะคนอื่นก็หนักกว่าผมอีกก็มีนะครับดังนั้นทหารพรานไม่ใช่พวกเจ้าชู้กับไม่ใช่พวกเจ้าชู้หรอกส่วนใหญ่ก็จะ เอ่อเขาปฏิบัติ ภารกิจ ที่นู่นที่นี่เมื่อไปเจอผู้หญิงที่เขารักเขาก็ก็มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับส่วนใหญ่ทหารพรานจะโดนถูกทิ้งนะครับเข้าใจไหมครับ เพราะว่า เราปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาบางทีเป็นปีสองปีเงี้ยถึงจะได้กลับบ้านถามว่าผู้หญิงที่ไหนเขาจะมารอเขาจะมารอคุณอ่าสมมติว่าแต่งงานกันใหม่ๆเนี่ย แต่งงานกันปุ๊บได้แค่เดือนสองเดือนเนี่ย มีภารกิจ ถูกสั่งให้ขึ้นปฏิบัติหน้าที่ครับ ปีกว่าสองปีอ่ะ ไม่ได้กลับบ้านแล้วถามว่าผู้หญิงเขาจะรอไหมนะครับ จริงอยู่จดหมายติดต่อหากันก็จริงอยู่แต่นานๆทีสองสามเดือนจดหมายจะไปหากันเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ย ก็ถามว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่รักจริงเขาจะไม่รอครับเขาก็จะไปแต่งงานใหม่เขาจะไปหาผู้ชายคนใหม่ไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้ทหารพรานคนนี้ก็อกหักเสียใจนะ มันเป็นอย่างนี้เยอะเลยนะครับใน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 ที่ทำงานผมคือค่ายปักธงชัยเนี่ยส่วนใหญ่ทหารพรานจะโดนทอดทิ้งมากกว่า ที่จะทิ้งภรรยาของตัวเองครับนะจึงเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้น ถ้าใครกล่าวว่าใครหาว่าทหารพราน เจ้าชู้อะไรประมาณนี้ผมก็ค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยนะครับนะค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าพวกนี้เขาจะ เสียสละอยู่ในป่าในดงในเขาตามเขตแนวชายแดนเขาจะไม่ค่อยได้กลับบ้านไม่ค่อยได้พักหรอกครับครับ จนกว่าภารกิจจะจบสิ้นถึงจะได้กลับบ้านกลับไปทีปุ๊บ ไปถามหาเมียเอาเมียไม่อยู่แล้วไม่รู้ไปไหนแล้วไปทำงานที่ไหนก็ไม่รู้ไปหลายเดือนแล้วไม่กลับมาเลยนะครับ บางคนก็ มีสามีใหม่มารออยู่บ้านน่ะมันทำให้ทหารพรานเนี่ยเจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนแต่เขาก็อดเขาก็ทนเพราะเขามองว่า ผู้หญิงเนี่ยคงไม่ใช่เนื้อคู่เรา ก็ไม่เป็นไรเมื่อเขาไปมีสามีใหม่หรือเขา อยู่กับเราไม่ได้เพราะว่าภารกิจของเรามันมันมากมากมายมหาศาลเนี่ย มันไม่สามารถที่จะปลีกตัวกลับมาหาครอบครัวได้ครับก็ต้องอยู่ในชายแดนประจำอยู่ในชายแดนประจำอยู่ตามสถานการณ์ต่างๆ กว่าจะได้รับคำสั่งให้ ลาพักนี่บางครั้งมันก็ไม่ได้ลาเลยเพราะว่า มันมีการรบต่อเนื่อง มีรบเขาเรียกว่ารบติดพันกันอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะปล่อย กลับมาพักบ้านได้นะครับมันก็เลยอยู่ในสนามรบตลอดนะมันก็เลยทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ย อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่คือไม่มีไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ทางฝ่ายหญิงก็จะแยกตัวไปดังนั้น คนที่น่าเห็นใจที่สุด ก็คือทหารพรานครับเขาเป็นผู้เสียสละจริงๆเสียสละทั้งความสุขส่วนตัวเสียสละทั้ง ความสุขต่างๆอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับลูกกับเมีย เขาเอาชีวิตตรงส่วนนี้ ตรงวัยรุ่นของเขาส่วนนี้ไปอยู่ใน ชายแดนไปปกป้องชายแดนครับ ไปปกป้องอธิปไตยของประเทศครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะ ก็เป็นเป็นที่น่าเห็นใจจริงๆนะครับสำหรับทหารพรานทุกๆท่านนะครับพอพ่อผมก็ไป เอ่อเอ่อ มีเพื่อนหลายคนที่ที่โดนเมียทิ้งนะพูดง่ายๆงั้นน่ะนะ แกก็ช้ำใจแกก็ไม่ยอมแต่งงานใหม่แกก็ จนปลดเกษียณน่ะแล้วอยู่คนตัวคนเดียวทุกวันก็ยังตัวคนเดียวก็หลายหลายท่านด้วยบางคนก็กินเหล้าเมายาเสียสติไปเป็นคนแบบ หลุดโลกไปเลยพูดง่ายงั้นน่ะนะนั่นนั่นก็เป็นถ้าถ้าคนปลงไม่ตกปลงไม่เขาเรียกปลงไม่ตกนะครับคิดไม่ออกปลงไม่ตก แก้ปัญหาให้ตัวเองไม่ได้ครับ ก็จะเป็นเสียสติเป็นพวกที่แบบ คิดว่า เขาเขาขึ้นไปรบแล้วเขาคิดว่าไอ้พวกนี้มันมันเพี้ยนในการรบแต่ที่จริงไม่ใช่มันเพี้ยนทั้งสองอย่างเพี้ยนทั้งครอบครัวคือ ภรรยาไปแต่งงานใหม่ตัวเองก็ขึ้นรบทีนี้มันก็สองบวกแรงสองบวกก็เลยทำให้ประสาทนี่มัน มันรับไม่ได้ครับสำหรับบางคนที่ประสาทอ่อนจิตอ่อนจิตจิตไม่แข็งนะครับพูดง่าย สำหรับคนที่จิตแข็งจิตจิตใจมั่นคงจิตใจแน่วแน่เขาก็จะปลงตกในเรื่องจุดนี้เขาคิดว่าเออเมื่อไม่ไม่ใช่เนื้อคู่ก็โอเคให้ให้เขาไป แยกตัวไปทำมาหากินเขาไปครับเมื่อเขารอเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราตัวเราเองเนี่ยเป็นรั้วของชาติแล้วเนี่ย เป็นรั้วของชาติแล้ว เกิดมาทั้งทีก็ขอให้ปกป้องได้ปกป้องอธิปไตยพื้นแผ่นดินไทย ส่วนเรื่องอื่นเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ว่ากันทีหลังนะครับ แบบเอาเรื่องประเทศชาติไว้ก่อนเอาเรื่องอธิปไตยไว้ก่อนเอาเรื่องแผ่นดินไทยไว้ก่อนเอาเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ก่อนเอาเรื่องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไว้ก่อนไอ้ส่วนเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมานะครับ นะถ้าคนคิดได้อย่างนี้เขาก็จะไม่มีปัญหากันนะครับก็ ก็นั่นนะครับก็น่าเป็นที่น่าเห็นใจมากเกี่ยวกับทหารพรานกับผู้ที่เสียสละอุทิศ ทั้งกายและใจเพื่อประเทศเพื่อแผ่นดินของไทยของเราแต่ก็ต้องมาได้รับ สิ่งที่แบบกระทบกระเทือนใจแบบนี้มันก็มีกันทั่วไปนะครับแต่ส่วนใหญ่จะทหารพรานจะเจอมากกว่า ทุกหน่วยนะครับเพราะว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยที่แบบ ไม่ค่อยได้อยู่กับค่ายพูดง่ายตลอดตลอดไปอย่างอย่างค่ายผมก็จะยุดทีสามเดือนหกเดือนเงี้ยตั้งฐานที่แปดเดือนเงี้ยไม่ได้กลับบ้านบางทีก็ปีกว่าเงี้ยครับนี่ทหารพรานส่วนใหญ่บางครั้งก็ไม่ไม่จะไม่ยอมแต่งงาน ครับเพราะเขาถ้าเกิดแต่งงานไปแล้วเขากลัวไม่ได้รับเอ่อคือให้ความอุ่นกับครอบครัวไม่ได้เขาก็เลยตัดตรงจุดนี้ไปนะครับ คือไม่ยอมแต่งงานเลยเป็นโสดมาตลอดนะครับ นั่นก็คือมาเล่าเรื่องของว่าทหารพรานเจ้าชู้ไหมมันก็อาจจะมีมั่งเป็นบางคนนะครับจะบอกว่าทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับก็จะอาจจะมีมั่งแต่ส่วนตัวผมเองเองแล้วไม่ใช่นะครับ ตัวผมเองไม่ใช่คนเจ้าชู้หรืออะไรนะครับเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเท่าไหร่เป็นคนที่เหนียมอายครับเห็นผู้หญิงก็ไปหลบอยู่ข้างเพื่อนนะครับนะฮะ แต่บอกว่าทหารพรานเจ้าชู้หรืออะไรนี่ก็ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ก็ได้ครับแต่มันถามว่ามีไหมมันก็ต้องมีมั่งนะครับในวงการแบบนี้ก็ต้องมีคนเจ้าชู้มั่งเป็นธรรมดานะครับอันนี้ก็มาเล่าเป็นความสนุกสนานให้กันสู่กันฟังนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ